ก็สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนช่องและติดตามรับชมจนมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ จากคลิปที่แล้วริมุรุได้บอกชูนะกับไอรอนแมนว่า ถ้าอย่างนั้นฉันจะสอนเคล็ดลับแห่งศรัทธาและกรุณา ให้ชูนะกับไอรอนแมนเอง มันเป็นเรื่องความลับสุดยอด ที่ฉันเพิ่งได้ร่ำเรียนมาจากลูเมนัสเพราะงั้นช่วยเก็บเป็นความลับด้วยล่ะ พอได้ยินริมุรุพูดเช่นนั้นชูนะเลยพูดว่าเคล็ดลับแห่งศรัทธาและกรุณา เขาจะพูดไม่จบเลยไอรอนแมนเลยพูดว่า โอ้โห ในที่สุดข้าก็จะได้ศึกษาศาสตร์จากพระเจ้าจริงๆเลยนี่ ริมุรุที่ได้ยินไอรอนแมนพูดเช่นนั้นเขาเลยคิดว่าถึงเขาจะน่ารำคาญไปนิด แต่อดทนไว้หน่อยแล้วกัน ในตอนนั้นเชียนเลยพูดขึ้นมาว่า เออท่านริมุรุข้าฟังด้วยจะได้ไหมคะ พอได้ยินเช่นนั้นริมุรุเลยคิดว่า เขาลืมไปเลยว่าตอนนี้ชิออนกำลังอุ้มเขาอยู่ ไม่ต้องบอกก็รู้ริมุรุอยู่ในร่างของสไลม์นั่นเองริมุรุรู้สึกวอกแวกเมื่อสัมผัสเช่นนี้หายไป และอยากให้อยู่แบบนี้ต่อไปอีกสักพัก ถ้าเป็นชิออนต่อให้อธิบายยังไง เธอก็คงไม่เข้าใจ เพราะงั้นริมุรุจึงปิดปากห้ามเอาไว้ก่อน จะให้ใครรู้เชียวนะ แล้วชิออนเลยพูดว่า แน่นอนค่ะ เห็นเธอตอบอย่างร่าเริงริมุรุก็พอใจ ด้วยเหตุนี้ริมุรุจึงอธิบายเค้าโครงให้ทุกคนฟังอย่างใจเย็น หลังจากได้ฟังคำอธิบายของริมุรุโชนะเลยพูดว่า แบบนี้นี่เอง งั้นถ้าข้าศรัทธาในตัวท่านริมุรุก็จะสามารถเรียนรู้เวทศักดิ์สิทธิ์ได้ใช่ไหมคะ แล้วริมุรุเลยตอบว่า คิดว่าได้นะ เวลาว่างๆ ฉันอยากให้เธอช่วยวิจัยแล้วค่อยแนะนำมาด้านแมนด้วย พอริมุรุพูดจบโชนะเลยพูดว่าเข้าใจแล้วค่ะ ข้าก็ตื่นเต้นอยากรู้เหลือเกินว่าตัวเองจะเรียนรู้ได้ถึงขั้นไหนกันแน่ ชูนะเข้าใจได้อย่างรวดเร็ว นอกจากนี้เธอยังมี unique skill ผู้รู้แจ้งอีกด้วย ดังนั้นความฝันที่จะเรียนรู้ Disintegration คงอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม ดูเหมือนว่าชื่อ skill จะเปลี่ยนอีกแล้วนะครับ ไม่รู้ว่ามันเปลี่ยนหรือว่ามันพิมพ์ผิดก็ไม่รู้นะครับ ส่วนไอรอนแมน โอ้โห ล้นแล้วพลังของข้าเอ่อล้นออกมาแล้ว เขาตื่นเต้นสุดขีด และในตอนนั้นไอรอนแมนเลยตะโกนขึ้นมาอีกว่า Holy Cannon ปืนวิญญาณศักดิ์สิทธิ์แสงสีแดงส่องประกายวับออกมาจากโพรงเบ้าตา ไอรอนแมนยื่นมือข้างหนึ่งออกไปด้านหน้าแล้วร้องตะโกน กระสุนซึ่งมีมวลพลังมหาศาลพุ่งทะยานออกมาจากฝ่ามือของเขา เวทศักดิ์สิทธิ์ Holy Cannon อานุภาพนั้นต้องเกิดขึ้นจากความมุ่งมั่นนั่นเป็นแน่ แล้วต่อมาไอรอนแมนเลยพูดอีกว่า โอ้เทพเจ้า ท่านริมุรุเทพเจ้าของข้า อดัลแมนพนมมือก้มลงกราบกรานริมุรุ ริมุรุรู้สึกเสียวสันหลังวาบขึ้นมาริมุรุก็อยากให้เขาหยุดเสียที แล้วต่อมาริมุรุเลยพูดว่า โอ้โอ้ดูเหมือนว่าจะสำเร็จแล้วสินะ พยายามเสกเวทระดับสูง แบบนี้ให้ได้มากๆเข้าล่ะ มีเรื่องอะไรก็ปรึกษาชูนะได้เลย ริมุรุพูดรัวๆขณะที่ชูนะพยักหน้าเล็กน้อยราวกับเข้าใจ แล้วชูนะเลยพูดว่าแบบนี้นี่เองไม่อยากร่วมงานกับเขาเลยยัดเยียดให้ข้าเป็นที่ปรึกษาแทนใช่ไหมล่ะคะ ริมุรุฟังอยู่แต่แย้งละว่าแกล้งทำเป็นไม่ได้ยิน ที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวเพราะความรู้สึกช้าริมุรุปล่อยให้เธอคิดแบบนั้น แล้วต่อมาอดัลแมนเลยพูดกับริมุรุอีกว่าถ้าริมุรุข้าจะสนองความคาดหวังของท่านให้ได้ขอรับ ริมุรุตัดสินใจบอกเรื่องสำคัญอีกอย่างหนึ่งให้กับอดัลแมนผู้เปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่นอันแรงกล้าได้รับรู้ แต่ถ้าไว้อย่างนายใช้เวทสายเทวะจะได้รับผลกระทบไปด้วยไม่ใช่เหรอ เวทสายเทวะประกอบไปด้วย สายควบคุมมโนวิญญาณ ซึ่งอยู่ในหมวดไร้ธาตุและสายลบล้างแกนเวทด้วยธาตุศักดิ์สิทธิ์ Holy Cannon คือเวทซึ่งมีธาตุศักดิ์สิทธิ์จึงน่าจะสร้างความเสียหายให้แก่ไว้ซึ่งเป็นอสูรได้ แล้วในตอนนั้นอดัลแมนเลยหัวเราะและพูดว่าฮ่าฮ่า ไม่ว่ามากหรือน้อยข้าก็ไม่ได้รับความเจ็บปวดเลยสักนิด พอริมุรุได้ยินเช่นนั้นเขาเลยคิดว่าอย่างนี้นี่เอง ดูเหมือนว่าอดัลแมนคงเก็บกดมันไว้อย่างสุดฝีมือทว่านั่นไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ต้นเหตุแต่อย่างใด ถ้าใช้ unique skill คู่กับกอกปีศาจขวางโลกของเบเลต้า พลิกเปลี่ยนธาตุมารกับธาตุศักดิ์สิทธิ์ได้คงหมดปัญหา แต่มันก็ขึ้นอยู่กับงานวิจัยหลังจากนี้เช่นกัน ดังนั้นเพื่อให้ทันการริมุรุเลยพูดว่าอดัลแมนงั้นเอาแบบนี้ดีไหมริมุรุว่าแล้วหันเข้าหาความว่างเปล่า ขณะที่กำลังอยู่อ้อมแขนของชิออน ก่อนยิงลำแสงออกมาอดัลแมนที่เห็นเช่นนั้นเลยร้องว่า โอ้ แล้วริมุรุเลยพูดว่า ฉันกำจัดธาตุศักดิ์สิทธิ์แล้วลองเพิ่มอานุภาพของมันขึ้นมา เรียกว่าเวทเทวะโฮลีเลขึ้นแสงอนุวิญญาณ เป็นเวทเฉพาะตัวของฉันเอง เวทเทวะโฮลีเลเป็นเวทไร้ธาตุที่ไม่ได้สังกัดอยู่ในธาตุศักดิ์สิทธิ์หรือมารถ้าเป็นเจ้านี่แล้วก็ขอแค่จัดการได้อย่างไม่บกพร่อง มันจะไม่สร้างความเสียหายใดๆ แก่ผู้ใช้เวททั้งสิ้น เพียงแต่ว่าเขาต้องมีศรัทธาต่อริมุรุในระดับที่สูงขึ้นไปอีกเท่านั้น แม้เป็นเวทมนต์เฉพาะตัว แต่อานุภาพในหนึ่งนัดนั้นเหนือชั้นยิ่งกว่าเมกิโด โทสะแห่งทวยเทพของริมุรุเสียอีก นอกจากจะยิงด้วยความเร็วสูงแล้ว ความเจิดจ้าของมันยังทำให้ดูเหมือนแสงแฟลชสว่างวับออกมาแต่ว่าตัวตนที่แท้จริงคือ อนุวิญญาณซึ่งควบแน่นเป็นหน่วยเล็กๆกำลังหมุนเวียนอยู่ เนื่องจากใช้การโจมตีแบบทะลุผ่าน จึงไม่ทรงอานุภาพเท่ากับ Disintegration แต่ในทางกลับกันก็มีช่วงเวลาในการร่ายอาคมไม่ยาวมากนั่นเอง แล้วต่อมาด้านแมนเลยพูดว่าวิเศษมาก เป็นเวทมนต์ที่วิเศษสุดๆไปเลยขอรับด้านแมนกระโดดโลดเต้นด้วยความดีใจริมุรุคิดว่าหากใช้เวทมนต์นี้เป็นเมื่อไหร่เขาน่าจะคุ้นเคยกับการจัดการกับอนุวิญญาณมากขึ้นและหลังจากนั้นก็คงจะสามารถปล่อยลำแสงที่ใหญ่กว่าเดิมได้อีกเล็กน้อยด้วย อานุภาพที่ออกมาจะต้องเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดแน่นอน มันคือหนึ่งในเวทมนต์ที่อาจารย์ราฟาเอลพัฒนาขึ้นตามความประสงค์ของริมุรุเรียกได้ว่าเหมาะสมกับไอรอนแมนในตอนนี้เป็นอย่างยิ่ง แล้วต่อมาชูนะได้พูดกับไอรอนแมนว่าข้าจะให้คำปรึกษาเรื่องเวทมนต์เองค่ะ ฉะนั้นกรุณาติดต่อมาได้เลยไม่ต้องเกรงใจ เมื่อได้ชูนะรับปากแล้วริมุรุก็พลอยสบายใจไปด้วย แล้วริมุรุเลยพูดออกมาว่า ถ้าเช่นนั้นจากนี้ไปก็ขอให้นายตั้งใจฝึกซ้อม และทำความเข้าใจกับเวทเทวะที่ไม่เป็นอันตรายต่อตัวเองไว้ให้ดีนะ ริมุรุอยากให้เขาจดจำมันอยู่เป็นนิจเพื่อที่ว่าจะได้ไม่ลำบากยามเผชิญศึกจริงความดังกล่าวคือการให้กำลังใจในแบบของริมุรุริมุรุยกมือขึ้นปามาดันแมนผู้กำลังยินดี แล้วเริ่มแก้ประเด็นปัญหาข้อต่อไป ริมุรุพูดว่าเอาล่ะ ตอนนี้วิธีการโจมตีของนายยังน้อยอยู่ หลังจากนี้มันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเอง แต่เรายังมีเรื่องที่ทำได้เร็วกว่านั้นอีก พอได้ยินริมุรุพูดเช่นนั้นไอรอนแมนเลยพูดว่า ว่าอย่างไรเล่าขอรับ พอได้ยินไอรอนแมนถามมาแบบนั้นริมุรุเลยพูดว่า นายน่ะแต่เดิมเคยเป็นกองหลังมาก่อนใช่ไหม แล้วไอรอนแมนเลยตอบว่า ถ้าถามว่าแบบไหนข้าคงตอบได้ว่าเป็นกองหนุนที่อยู่ข้างหลังเสียมากกว่าขอรับ แม้แต่ตอนที่เป็นไวคิงข้าก็ยังใช้เวทอัญเชิญเรียกกองทัพ undead ออกมา แล้วอาศัยปริมาณไล่บี้ฝ่ายตรงข้ามอยู่บ่อยๆขอรับ พอได้ยินไอรอนแมนพูดเช่นนั้นริมุรุเลยคิดว่า นั่นแหละนะ ไม่มีกฎไหนที่บอกว่า guardian จะโผล่ออกมาได้แค่คนเดียว ดังนั้นหากหาคนมาประจำตำแหน่งกองหน้าได้ไวๆเสียก็สิ้นเรื่อง พอเขาคิดแบบนั้นเขาเลยพูดออกไปว่า ใช่ไหมล่ะ ฉันผิดเองที่ให้กองหลังอย่างนายไปต่อกรกับทั้งทีมตามลำพัง แล้วด้านแมนเลยตอบกลับมาว่า นับแต่นั้นมาข้าก็หมั่นฝึกฝนศิลปะการสู้รบอยู่เสมอขอรับทว่าถึงอย่างไรโครงกระดูกนี้ก็ไม่อาจทำได้เหมือนอย่างเคย พอได้ยินเช่นนั้นริมุรุก็คิดอีกว่า ปัญหามันไม่ได้อยู่ตรงนั้นดูเหมือนว่าเขาจะเข้าใจผิดว่าริมุรุตำหนิเขาริมุรุไม่ได้กำลังพูดถึงเรื่องศิลปะการต่อสู้เสียหน่อย แล้วริมุรุเลยพูดออกไปอีกว่า ไม่หรอกน่าอย่าคิดมากไปเลย ถ้าอีกฝ่ายมาคนเดียวก็ว่าไปอย่าง แต่ถ้าหลายคนนายก็เรียกพวกพ้องได้นี่นา มีอยู่นี่นา ถ้าจำไม่ผิด ริมุรุยังพูดไม่จบเลยด้านแมนเลยพูดว่า โอ้ หมายถึงอัลเบิร์ตสหายของข้าใช่ไหมขอรับ แล้วริมุรุเลยตอบกลับไปว่า ใช่ใช่อัลเบิร์ตคุงคนนั้นนั่นแหละ ถึงตอนนี้จะเป็น skeleton แต่เมื่อก่อนเขาเคยเป็น paladin อัศวินวิหารศักดิ์สิทธิ์สินะ ได้ยินมาว่าเพลงดาบของเขาเคยสร้างความเจ็บปวดให้กับฮาคุโร่มาก่อน ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าแข็งแกร่งจริงๆ หากเตรียมยุทโธปกรณ์ให้พร้อมเสียหน่อย จะสู้ตอนนี้เลยก็ยังไหวนี่นา พอริมุรุพูดจบอดันแมนเลยพูดว่าเจ้านั่นฝีมือดีจะต้องตอบสนองความคาดหวังของท่านริมุรุได้แน่นอนขอรับอดันแมนเอ่ยอย่างภาคภูมิใจริมุรุจึงมั่นใจในความคิดของตัวเองไปด้วย แล้วเขาเลยพูดออกมาว่าถ้างั้นหลังจากนี้ช่วยเอาอาวุธและชุดเกราะพวกนี้ไปส่งให้เขาทีริมุรุว่าพลางดึงเอายุทโธปกรณ์แต่ละชิ้นออกมาจากกระเพาะแล้วค่อยวางเรียงรายลงบนพื้นได้ยินมาว่าอัลเบิร์ตสามารถสู้รบได้โดยไม่ต้องพึ่งโล่กำบังถ้างั้นก็ให้ดาบนี่กับชุดเกราะนี้แล้วกัน Cursed Sword ดาบแห่งความแค้นคือ Bastard Sword ดาบมือเดียวซึ่งดูดกลืนพลังชีวิตโดยรอบแล้วเปลี่ยนให้เป็นพลังโจมตีเป้าหมายของมันยังรวมถึงตัวผู้ครอบครองเองอีกด้วยเป็นผลงานที่ล้มเหลวโดยแท้ต่อมาเคิร์ดเมลก่อแห่งความอาฆาตปล่อยกำแพงเวทมนต์ออกมาอย่างสม่ำเสมอขึ้นชื่อในเรื่องของความต้านทานและพลังป้องกันเวทสูงทว่ามันยังเป็นสินค้าที่มีตำหนิอีกชิ้นที่คอยดูดกลืนพลังชีวิตของผู้สวมใส่เข้าไปด้วย มันคือผลงานรุ่นทดลองที่คุโรเบะกับกามร่วมมือกันวิจัยและพัฒนาขึ้นโดยตั้งใจจะทำออกมาเป็นซีรีส์แต่ผลปรากฏว่าผู้ที่ยังมีชีวิตกลับควบคุมมันไม่ได้จึงจำต้องเก็บเข้ากุโดยปริยายอย่างไรก็ดีตอนที่สร้างผลงานชิ้นนี้ขึ้นมาพวกเขาถึงกับท้ออย่างหนักถึงตอนนี้จะฟังดูเหมือนว่าเป็นเรื่องตลกแต่เพราะว่ามันเป็นของที่ทำให้รำลึกถึงช่วงเวลานั้นต่อให้อยากทิ้งก็ทิ้งไม่ลงอยู่ดีมิหนำซ้ำมันยังเป็นผลงานที่มีประสิทธิภาพเยี่ยมที่ค่อนข้างมีเอกลักษณ์อีกต่างหากพวกอสูรต่างยังมีชีวิตอยู่ริมุรุเลยไม่คิดว่าจะมีคนที่สามารถจัดการกับอาวุธเหล่านี้ได้แต่เขานึกได้ว่าถ้าเป็น undead คงไม่มีปัญหา แล้วริมุรุเลยพูดอีกว่ารู้สึกยังไงบ้างลองถือดูแล้วไม่รู้สึกแย่ใช่ไหม แล้วด้านแมนเลยตอบกลับมาว่าผู้ข้าตายไปแล้วเลยไม่รู้สึกอะไรขอรับ ริมุรุลองให้ด้านแมนตรวจสอบดูก่อนแต่เหมือนว่าจะไม่มีปัญหาจังหวะที่ชักดาบออกมาทั้งชูนะและชิออนต่างก็นิ่งหน้าอาจเป็นไปได้ว่ามันเริ่มดูดกลืนพลังชีวิตของพวกเธอแล้วทว่าอดันแมนยังคงนิ่งเฉย undead ถ้าจะไม่ได้รับผลกระทบจริงๆพอเห็นเช่นนั้นริมุรุเลยพูดว่าเยี่ยมเหมือนจะไม่มีปัญหาอะไรนะอดันแมนก็เก็บดาบเข้าที่การดูดกลืนพลังชีวิตจึงหยุดลงเพียงเท่านี้ก็น่าจะใช้โจมตีได้แล้วแล้วต่อมาริมุรุเลยพูดอีกว่ายังมีนี่อีกนะ เสื้อคลุมที่ถักจากเยื่อเหนียวหนืดเลก้าของริมุรุมีประสิทธิภาพทนความร้อนทนหนาวได้อย่างดีทั้งยังป้องกันของมีคมได้เยี่ยมมันคืออีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ประจำประเทศของพวกริมุรุที่ถูกใช้กันอย่างแพร่หลายแต่ราคานั้นสูงลิ่วแล้วต่อมาด้านแมนเลยพูดว่าทราบแล้วขอรับ อัลเบิร์ตจะต้องดีใจเป็นแน่จบไปอีกเรื่องถ้าได้อัลเบิร์ตมาเป็นกองหน้าบทบาทของอดันแมนคงหลากหลายขึ้น และในตอนนั้นริมุรุก็ได้นึกอะไรบางอย่างขึ้นมาอีกครั้ง แล้วต่อมาเขาเลยพูดว่าไอรอนแมนอันนี้ฉันให้นายไว้แล้วกันนะ ริมุรุนำชุดนักบวชสีดำเมียออกมา มันดูเท่อย่างบอกไม่ถูก คล้ายกับชุดคลุมแห่งรัตติกาลอย่างไรอย่างนั้นทั้งยังหรูหราเอาการอีกด้วย นี่คือผลงานชิ้นเยี่ยมที่สุดในเทมเพสคิดเป็นเหรียญทองแล้วมีมูลค่ามากกว่า100เหรียญ หากเปรียบเทียบก็คงเหมือนกับราคาของรถสุดหรู มันเป็นสินค้าชั้นเยี่ยม แม้แต่เจ้าขุนมูลนายก็ไม่อาจหาซื้อได้โดยง่าย แถมยังมีประสิทธิภาพสูงส่ง แม้ฉีกขาดก็สามารถฟื้นฟูตัวเองขึ้นมา เป็น magic item ที่ได้รับการยกย่องว่ามีพลังพิเศษ อันยากจะรังสรรค์ได้ แล้วไอรอนแมนเลยตอบว่า โอ้โอ้ ไอรอนแมนรับของสิ่งนั้นไปจากมือริมุรุด้วยความนอบน้อม แล้วริมุรุเลยพูดว่าฉันอยากให้นายสวมใส่มันแล้วเตรียมตั้งรับกับพวกผู้ท้าทาย ด้วยมาตรเดียวกันกับตอนที่เป็นไวคิงทำแบบนั้นนายถึงจะดูเหมาะสมเป็น guardian แถมยังช่วยเสริมบรรยากาศได้มากขึ้นด้วยแล้วริมุรุก็คิดอีกว่า ก็แม้มันเป็นงานอดิเรกของผมนี่นา ริมุรุได้วานขอความร่วมมือจากลามาริสในการดัดแปลงชั้นนี้ โดยอยากให้ดูเหมือนห้องโถงบัลลังก์โดยมีไอรอนแมนปกครองกองทัพ undead เป็นเยี่ยงราชา แล้วต่อมาไอรอนแมนเลยพูดว่าวางใจได้เลยขอรับข้าถนัดงานพวกนี้อยู่แล้ว ก่อนที่ริมุรุเขาจะพูดออกไปเขาก็คิดว่าไอรอนแมนพึ่งพาได้จริงๆ งั้นจากนี้ไปฉันฝากด้วยนะ หรือจะให้ดีเอาอัศวินเก่งๆมาคอยตั้งรับด้วยก็ได้ถ้านายต้องการ เดี๋ยวไอรอนแมนเลยตอบกลับมาว่าเข้าใจแล้วขอรับ ถ้าเช่นนั้นข้าขอถามให้แน่ใจอีกเรื่องหนึ่ง แล้วริมุรุเลยพูดว่าหืมว่าไงล่ะ พอได้ยินริมุรุพูดเช่นนั้นไอรอนแมนเลยพูดว่าขอรับ หากข้าอยากจะขอเรียกสัตว์เลี้ยงมา อยู่ที่นี่สักกลุ่มท่านจะอนุญาตไหมขอรับ พอได้ยินเช่นนั้นริมุรุเลยคิดว่าสัตว์เลี้ยง ก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอก แล้วเขาเลยพูดออกไปว่า ถ้าแค่นั้นน่ะ ไม่มีปัญหาอะไรหรอก หรือถ้านายอยากเอามาเข้าร่วมรบด้วย ฉันก็ไม่ถือสา แต่ว่าอย่างน้อยก็ช่วยระวัง อย่าให้มากกว่าจำนวนของอีกฝ่ายด้วยล่ะ พอริมุรุพูดจบไอรอนแมนเลยพูดว่า ทราบแล้วขอรับตัวข้าไอรอนแมนผู้นี้จะขอปกป้องดินแดนที่ท่านริมุรุผู้เป็นดั่งพระเจ้าฝากฝังไว้จนถึงที่สุดให้จงได้ขอรับ พอริมุรุได้ยินเช่นนั้นเลยคิดว่ายังท่ามากเหมือนเดิม ช่างมันเถอะเขาทำเป็นหูทวนลม แล้วเขาเลยพูดว่า งั้นคืนนี้พวกเราจะดัดแปลงที่นี่ให้เป็นบัลลังก์นายเชิญเรียกสมุนมาทั้งหมดได้ตามสบาย แล้วถ้ามีอะไรก็ช่วยปรึกษาชูนะกับลามาริสด้วย แล้วไอรอนแมนเลยตอบกลับมาว่า ขอรับ ไอรอนแมนยังพูดไม่จบเลยชอนเลยพูดว่าจำคำพูดของท่านริมุรุใส่ใจไว้ แล้วพยายามทำให้เต็มที่ล่ะ ไม่รู้ด้วยเหตุใดชอนจึงปิดประโยคสุดท้ายแบบนั้น ชูนะทำท่าเหนื่อยใจ แต่ชิออนดูจะพอเข้าใจอยู่ไม่น้อยริมุรุจึงห้ามตัวเองไม่ให้เข้าไปขัดเรื่องนี้ และแล้วในวันถัดมาพวกริมุรุก็มารวมตัวกันตามเวลานัดหมาย ในตอนนั้นก็ได้มีเสียงคนหัวเราะและพูดขึ้นมาว่า ฮิฮิฉันเขาวงกตของอดันแมนนาสมบูรณ์แบบทีเดียวเชียวละ ลามริสรายงานความคืบหน้าอย่างภาคภูมิใจ ทันทีที่เธอเจอริมุรุดูเหมือนว่าเมื่อคืนนี้จะสร้างโถงบัลลังก์สำเร็จแล้วสินะแล้วริมุรุเลยพูดออกไปว่าขอบใจมาก หลังจากนี้ช่วยปล่อยให้เป็นหน้าที่ของอดันแมนก็แล้วกันนะ แล้วต่อมาลามิริสเลยพูดว่าจะไหวแน่เหรอ แล้วริมุรุเลยตอบเธอไปว่า ยังไงก็ดีกว่าเมื่อก่อนแล้วนี่ ถ้าคู่ต่อสู้เป็นแค่แรงเอก็คงหนักเอาเรื่องอยู่หรอก แต่ยังไงอีกฝ่ายต้องเผยไพ่ในมือให้เห็นอย่างหมดเปลือกเป็นแน่ ทันทีที่เขาพูดจบเขาเลยคิดอีกว่า หากอดันแมนลุยเต็มที่ อีกฝ่ายคงเอาจริงเหมือนกัน หลังจากนั้นต่อไปคงต้องถึงตาของคุณลาฟาเอล อ่านสถานการณ์การสู้รบจนทะลุปรุโปร่งจนคิดหาวิธีรับมือให้กับพวกเรา จากนั้นค่อยปล่อยพวกเขาไปยังชั้นถัดไป ริบุบอกอดันแมนแล้วว่า ต่อให้พวกเขาแพ้ก็ไม่เป็นไรมิหนำซ้ำ ถ้านับจากผลลัพธ์ของสิ่งที่ริบุรุกำลังทำต่อจากนี้ อย่าว่าแต่อดันแมนเลย แม้แต่พวกโกโซลูก็อาจไม่ได้ออกโรงด้วยซ้ำ ริบุรุเขาคิดว่าพวกเขาควรจัดการรับมือหลายๆขั้นเข้าไว้เพราะงานถึงต้องรีบดำเนินการโดยเร็ว แล้วต่อมามิริมเลยพูดขึ้นมาว่าทำอะไรกันอยู่น่ะข้าได้ยินนะเหล่ามังกรของข้าเสียท่าแล้วไม่ใช่เรื่องไง พอริบุรุได้ยินเสียงนั้นเขาเลยคิดว่า ตัวน่ารำคาญมาถึงจนได้มิริมเดือดฝุดๆขณะเข้ามาในห้องประชุมด้วยน้ำเสียงโมโห ในมือถือร่างของก๊อปตา ซึ่งยับเยินราวกับผ้าขี้ริ้วเอาไว้แม้จะถูกฉุดกระชากลากถู แต่ดูเหมือนว่าเขาจะยังมีลมหายใจอยู่ และในตอนนั้นก๊อปตาเลยพูดว่า แหมแหมแหมข้าทำได้แล้วล่ะทำสำเร็จหมดเลย พอพร่ำเอ่ยซ้ำไปซ้ำมาราวกับกำลังเพ้อแต่เหมือนสติสัมปชัญญะจะยังอยู่ครบถ้วนดีอยู่ เป็นเพราะถูกมิริมฝึกซ้อมแบบเต็มกระบวนท่าหรืออย่างไรถึงได้ดูอิดโรยโดยสิ้นเชิง ดูไม่เหมือนคนที่เก่งขึ้นเลยสักนิดริบุรุมองเห็นเพียงผู้ได้รับบาดเจ็บรุนแรงเท่านั้น นี่เขาไม่เป็นไรแน่นะ มิริมมองข้ามความเป็นห่วงเป็นใยของริบุรุแล้วพยักหน้าหนักแน่น มิริมพูดว่า ก๊อปตาทำได้เยี่ยมจริงๆ ไม่นึกเลยว่าจะผ่าน Hell Mode มาได้ เธอกล่าวชมก๊อปตาด้วยความพอใจ มิริมถึงกับเอ่ยปากชมแปลว่าเขาต้องทำบางอย่างสำเร็จเป็นแน่ แล้วต่อมาเวลล่าเลยพูดว่างั้นข้าขอถ่ายทอด วิชาสังหารสำนักเวลล่าให้เขา เวลล่ายังพูดไม่จบเลยมิริมเลยพูดว่าอย่าเชียวนะก๊อปตาเป็นลูกศิษย์ของข้าต่างหากเล่า เวลาล่ากับเมริมต่อล้อต่อเถียงโดยไม่เห็นหัวของก๊อบตาผู้หมดแรงสักนิด แล้วริมุรุเขาก็คิดว่าเขาไม่อยากข้องเกี่ยวกับเรื่องนี้เสียด้วยสิปล่อยให้เป็นไปตามเจตนารมณ์ของก๊อบตาก็แล้วกันเหนือสิ่งอื่นใดริมุรุโล่งใจที่เขาปลอดภัยกลับมา หลังจากนี้ริมุรุก็เหลือแค่ต้องขอบคุณเขาให้เรียบร้อยเท่านั้น เมื่อบอกให้ค่อยๆพักผ่อนปุ๊บก๊อบตาก็มุ่งหน้าไปยังห้องสำหรับงีบในทันทีคนถัดมาก็คือลันก้า นายข้ากลับมาแล้วครับเขาโซซัดโซเซเข้ามาใกล้ริมุรุก่อนจะพูดอย่างหมดเรี่ยวแรงก๊อบตาว่าหมดสภาพแล้วแต่ลันก้าดันไปเป็นกับเขาด้วยอีกคนท่าทางจะเป็นการฝึกพิเศษที่ดูเดือดเลือดพล่านเอาการเลยนะเนี่ยริมุรุเผลอลูบหัวลันก้าโดยอัตโนมัติเขาจึงทำตาปริมด้วยความดีใจ แล้วริมุรุเลยพูดว่าพยายามมาหนักเลยสินะนายพักในเงาของฉันก็ได้ ว่าจบลันก้าก็มุดไปที่ใต้เงาของริมุรุอย่างรวดเร็วทั้งนี้ทั้งนั้นในภายหลังริมุรุได้ลองถามก๊อบตาตอนที่เขาได้แข็งแรงดีแล้วดูเหมือนว่าหลักสูตรการฝึกฝนเกี่ยวกับการซ้อมรบเสียมากกว่าเป็นส่วนใหญ่ ไม่มีสิ่งอื่นใดนอกจากไปจับพวกซ้อมรบกับเหล่าอสูรที่อยู่ในระดับเดียวกันหรือเหนือกว่าตัวเองเล็กน้อยซ้ำไปซ้ำมาเท่านั้นและหากความนึกคิดเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับลังก้าโดยสมบูรณ์เมื่อไหร่ก็ต้องใช้เวลาเท่าหมดจดจ่ออยู่กับการต่อกรกับคาริออนและมิดเลย์อีกทีรู้สึกเหมือนมิริมจะพูดกับก๊อบตาว่าเจ้าหน่าพยายามให้ตายยังไงก็ไม่มีหวังที่ปริมาณแกนเวทจะเพิ่มขึ้นจากเดิมได้เลยแต่วางใจเสียเถอะหากเจ้าแสดงอัตลักษณ์ร่วมกันกับลันก้าได้เมื่อไหร่ปัญหานั้นก็จะหมดไป และหลังจากนี้มันก็จะคงเป็นเรื่องที่ดีทีเดียวถ้าเจ้ารู้จักใช้ประโยชน์จากพลังมหาศาลที่เพิ่มพูนขึ้นมา การเพิ่มปริมาณพลังงานปล่อยให้เป็นหน้าที่ของลันก้าส่วนเจ้ามุ่งเน้นขัดเกลาประสาทสัมผัสเท่านั้นก็พอมิริมก็ได้พูดกับก๊อบตาประมาณนี้แล้วต่อมาก๊อบตาเลยพูดว่านับแต่นั้นเป็นต้นมาเขาก็คอยฝึกปรือ Battle Sense สัมผัสด้านการต่อสู้อย่างเข้มงวดมาโดยตลอดเลยครับ ก๊อบตาพูดด้วยสีหน้ายิ้มแย้มดูท่าเขาจะได้กระทั่ง Extra Skill นักปราชญ์แถมยังนึกคิดได้ว่องไวขึ้นอีกด้วยแล้วริมุรุก็เลยคิดว่าช่างเป็นคนที่ยอดเยี่ยมเหลือเกินคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้ที่เพียงเท่านี้นะครับแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้า